ทดสอบความไวดีกว่า หันซ้ายหันซ้ายเร็ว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 เฮ้ยจุเฮ้ยเฮ้ยยิงทำไม ชักปืนชักปืนปั๊บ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 มา เจ้าเอ๋ โฟจิงกินโฟจิงกินเหรอ เกือบแล้วไหมล่ะ เจ้านายมึงตายแล้ว
Good work,
เออเออ
Exfil when you're ready.
สักเขาฮะ I heard something สวัสดีตัวเอง ลงมาชกหนึ่งที ทำอะไร ไม่ต้องหนีเราอีเจ๊เจ็บแน่นอน อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ <laughs> นี่ไง กระทืบไปทีนึง พูดอะไร พูดอะ เข้า เออ อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อะไรอะ เข้าหัวไป หวัดดีคนสวย ปาบเขาให้ กระทืบทำไม หวัดดีคนสวย